รวยเร็วทันทีถ้ารู้สิ่งนี้นะคะ ใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตสร้างที่สุดปีทองนะคะ อาจารย์เปิ้ลคิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยยังมัวมองการหาตัวเองให้เจออยู่บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเราถึงยังไม่รวยทำไมเรายังใช้ชีวิตอยู่ใน loop เดิมๆอยู่ เพราะอะไรนะเราถึงเจอกับเหตุการณ์นี้นะจริงๆแล้วบางคนบอกว่าเออเราต้องหาตัวเองนะว่าเราอยู่ที่ไหนนะคะแต่นั่นเป็นความเข้าใจอย่างหนึ่งซึ่งมันก็ถูกเหมือนกันค่ะว่าเราชอบอะไรเราก็เป็นไปตามนั้น แต่ที่ยิ่งกว่านั้นที่ทำให้คุณนั้นสร้างปีทองนะคะทำเงินล้านนะคะทำเงิน 10 ล้าน100 ล้านรวมถึงเป็นเจ้าของ business หรือว่าเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองอย่างอิสระเสรีภาพอย่างแท้จริง นั่นก็คือการสร้างตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามัวแต่หาตัวเองอ่ะเราก็จะงงอยู่งั้นแหละว่าเอ๊ะทำไมเราไม่รู้จักตัวเรานะว่าตัวเราคืออะไรเพราะมันทำให้เรารู้สึกสับสนมาก แต่เมื่อเรารู้สึกว่าเอาละงั้นเราไม่ต้องหาตัวเองละ งั้นเราสร้างตัวเองขึ้นมาเลยแล้วกันนะคะสร้างแบรนด์ให้กับตัวเอง สร้างตัวตนให้กับตัวเอง ไม่อย่างนั้นคุณก็จะต้องโดนคนอื่นเนี่ยนะคะช่วยดีไซน์ค่ะว่าชีวิตคุณควรเป็นยังไง อาจารย์ว่านเคยเห็นตัวอย่างรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็เพื่อนนะคะ ที่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาไม่ได้สร้างตัวเองให้มันชัดเจน คนอื่นก็เลยร่วมกันสร้างกับเขานะคะ เช่น ต้องบอกว่าเขาเนี่ยมันไม่เก่ง เขาเป็นตัวตลกนะคะ เขามันไม่มีความสามารถหรอกทำอะไรไม่ได้หรอกชีวิตก็แบบนี้แหละ อย่าเสี่ยงเกินไปนะ เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยจะต้องอยู่กับความระมัดระวังอะไรแบบนี้ก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่มีภาวะความเป็นผู้นำกลายเป็นคนที่ต่อแถวอยู่ข้างหลัง แล้วก็ welcome ทุกข้อคิดเห็นของทุกคน ในที่สุดเขาก็หาตัวเองไม่เจอจริงๆ เพราะว่าสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่เนี่ยแค่เป็นสิ่งที่ทำให้ถูกใจใครบางคนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการเป็นตัวเองที่ดีที่สุดนั้นไม่ใช่การหาตัวเองให้เจอ แต่เป็นการสร้างตัวตนหรือสร้างตัวเองขึ้นมา เมื่อไหร่ก็ตามที่ภาพจำเหล่านี้มันชัดเจนในตัวเรา ภาพจำตรงนี้ก็จะสะท้อนออกไปสู่คนอื่นทำให้เขาเนี่ย confirm ค่ะว่าโอ้โห คนนี้เก่งจริงๆนะ คนนี้หาเงินเก่งจริงนะ คนนี้เป็นคนที่สร้างความสุขจริงๆนะ คนนี้เป็นคนที่ไวมากเลยในเรื่องของการคว้าโอกาสทำไมคำพูดเหล่านี้มันถึงเป็นเฉพาะคนบางคน เพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาสร้างตัวเองขึ้นมาว่าต้องเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเริ่มดีไซน์ตัวเองใหม่แล้วนะคะ การที่ใครสักคนหนึ่งจะวิจารณ์คุณจะว่าคุณนินทาคุณหรือไม่เห็นด้วยกับคุณ นั่นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขา อย่าปล่อยให้เรื่องราวเหล่านั้นกลายมาเป็นสร้างตัวตนในแบบบิดเบี้ยวที่ไม่ใช่ตัวตนของเรานะคะ วันนี้เราสร้างตัวตนใหม่ค่ะ บอกตัวเองสิคะว่าใช่ฉันเป็นคนบุคลิกภาพดี ใช่ฉันเป็นคนที่หาเงินเก่ง ใช่ฉันเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ให้ประสบความสำเร็จ และฉันเป็นนักเรียนรู้ ฉันรักการพัฒนาตัวเอง ฉันรักการอ่านหนังสือ ฉันเป็นคนใช้งานคอมพิวเตอร์เก่งมาก ฉันเป็นคนที่ใช้สื่อโซเชียลในการเบิกเงินพันล้านเก่งมาก ฉันเป็นนักขายที่เก่งมาก ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากคำพูดพวกนี้การสร้างตัวตนเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่ confirm ตัวเอง เพราะฉะนั้นเริ่ม confirm ตัวเองได้แล้วค่ะ เวลาที่คุณ confirm ตัวเองตรงนี้ไปแล้วเนี่ย คุณจะเอาตังค์เท่าไหร่ก็ได้นะอาจารย์ว่ามีลูกศิษย์เยอะทีเดียวค่ะ ที่สร้างตัวตนขึ้นมาจนสามารถที่จะมี business เป็นของตัวเองได้ รวมถึงถ้ามีแบรนด์อะไรจับต้องอยู่เนี่ยของเหมือนกันเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าที่ขายได้มากที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมคะเขาไม่ได้ไปผูกขาดหรือว่าคิดแทนลูกค้าว่าลูกค้าไม่มีตังค์ซื้อ แต่เขาสร้างตัวเองขึ้นมาแล้วผูกขาดตลาดบน เพราะฉะนั้นลูกค้าของเขาจึงเป็นเศรษฐีนะคะ ซึ่งสามารถตัดสินใจซื้อของอะไรก็ได้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะใครชอบตรงนี้อย่าลืมฟังซ้ำนะคะ เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อสร้างตัวเองขึ้นมา เพื่อสร้างตัวตนขึ้นมาว่าคุณต้องการให้ชีวิตคุณเป็นแบบไหน สร้างนิสัยรวยด้วยนะคะ คุณจะได้รวยข้ามภพข้ามชาติค่ะ ใครชอบตรงนี้นะคะ ฟังซ้ำแท็กเพื่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าใช่ค่ะ นี่แหละคือชีวิตที่ฉันต้องการนะ รวมถึงใครที่ต้องการทางลัดนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็มีคอร์สล้างสมองรวย คอร์สพลังเนรมิต รวมถึงการ private coaching ในเรื่องของซุปตาพันล้านออนไลน์นะคะ สนใจก็ทักเข้ามาเรียนรู้เพื่อสร้างตัวตนนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่แตกต่างจากเดิมนั่นเองค่ะ ปีนี้เป็นปีทองของเรานะคะ อย่ามัวแต่ปฏิเสธ จงลงทุนเพื่อทำให้ตัวเองสร้างความแตกต่าง ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ เราทำได้ แค่เรายังไม่ได้ทำค่ะ คุณทำได้ อาจารย์เปิ้ลมั่นใจเป็นกำลังใจให้คุณค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนเงินเข้า 10 ล้าน 100 ล้าน พันล้านจากทุกทิศทางแบบไม่ต้องมีเหตุผล บางครั้งมีเหตุผลเยอะเกินไปตังก็ไม่เข้านะคะ คนเป็นคนคุณทุกคนเนี่ยเป็นคนโชคดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดโอกาสให้เงินเข้าง่ายๆค่ะ แล้วเวลคัมเงินจากทุกทิศทางด้วยนะคะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะ อาจารย์เปิ้ลรักคุณเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ